สบายดีพ่อพี่น้องป้องไปสกู่สุกคนละเพราะกับสองบอกคำพาเที่ยวชาโนเเซนเกาเซนเคยนะคลิปวิดีโอนี้บบาคำจะพาไปเบรงอาการต่อเอกสารรถนะพี่น้องอยู่ที่ทงปงงซึ่งหลายคนอาจจะยังบ่เคยไปต้อนะหรือว่าหลายคนอาจจะยังบ่ฮู้วา่าต้องมีเอกสารอย่างแน่น,น,ะ,นะเดี๋ยวไปเบิงน้ำกันบบาคำเอารถมาต่อให้พี่น้องนะ ผู้ดีเพิ่นว่าวางบ่ซั่นเด้มื้อนี้ก็เลยอ่าวางก็เลยมาพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะแล้วออก็เอกสารรถอยู่ที่โยธาธงโปงไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าจะเป็นจังได๋เนาะบรรยากาศตามรายทางแล้วก็จะใซอเอกสารอย่างแน่เนาะเบิดเงินประมาณเท่าใด้รถจักนี่นะไปเบิ่งน้ำกันอันนี้ไฟแดงนองดวงเนาะเรียกว่าห่ายแย่ครัวหลวงพี่น้องเอ้ย เที่กว่าไปห้องค้าเนาะไปซื้อกับคาตาคันไทยนามเที่ยวไส้กันไปทางส่วนจะพง,งุ่มสร้างสมหัวเนาะและไส้อีกคนนึงกับไปทางไคกาแาพี่นอ้องโรงงานตัดนิบเก่าเนาะไปเดินทางน้ำกันโดนหน่อยจักหน่อยนึงพี่นอ้องไฟแด้งเลยเนื่องจากว่าลายแย่คนเนาะปรับปุง่งนนเนี่ยคนพูงคนี่ง ก็สมบูรณ์การค้าที่รพร้อนการค้าเนาะหยุดออมแอมบริเวณเนี้เปิดแต่ไหนมาเนาะเาคเกิดมาก,ก็็เห็นแล้วเนาะพรขายจากตัดยาขายเครื่องใส่ต่างๆเนี่ยอีกห้างขายยาใส่สะอาดห้างขาย,ยาครบเครื่องเนาะฟูลออปชั่นของประเทศเราว <laughs> สมบูรณ์การค้าแล้วก็วมือเลย,เลย ไปตตอนนักเกับพี่น้องเขตสังเจียงงามเศร้าน่กาคึกคืนพอสมควรนะพี่น้องเดะมีการาคนถายสินค้าซื้อเครื่องซื้อของอย่างประมาณนั้นแหละคนจักนักก็มีเนาะทานกินดื่มฮงแฮมทานอาหารครบอยู่นี่นะช่วงเศร้าขายอย่างหนึ่งช่วงแรงขายอย่างหนึ่งคนระับ รองเร้ากระสิบเป็นพวกซาลปเปาเพวกมันโถอยอาหารจีน่าไปเล้พี่น้องส่งแรงกับประเภทขายปิ้งขายเลยเระหว่างทางที่จะไปท่วงคม่ายเสิร์ใจะได้เหเ็นนะครับโอ้โหลดสลดยผู้ใหญน้องกอกโ,โต้เนี่ยคนจีนครับนะพี่น้องคนจีนคนเล้าวนี่เป็น เบื้องหน้าก็ฮู้เดี๋ยวสิว่าเป็นอย่างคือว่าเป็นเอ่องความฮู้มาคนจีนเนาะมันบบ andal, <c oughs> เตึงสังเกตออกเลยพี่น้องว่าคนจีนคนลาวคนไทยคนเวียดใช่นนะเบิ้งการแต่งตัวเบงเอ่งล้มพางลักษณะใบหน้าแบบพื้นฐานค่อนข้างเราจะชื่ออะไรเนาะประมาณ80%ขึ้นไปเพื่นแหล่ะระบุระบุสรรระบุสางขนาดนั้นการชิดแบบโปรเจคชั่น หางดัง้วพี่น้องเจ้าสร้ายก็เป็นองรงะรนไปวัดไตยไง,นะง,งพูดงั้นตอนนี้นนเป็นห้านกุ้งเผาเต้สองเก่านะพี่น้องปัจจุบันนี้ก็เป็นห้านขายรถขายร้านเป็นแล้วตามที่เห็นนั่นกันข้างเดินบินห้างขายรถรู เลงซัดเลงคูเซอร์พอร์เช่โคบตัวสิฮอตโดยทาก็เป็นไงเนาะพลัาพระบดกันเลาะไปเลาะมาเนี่ยนะทางเข้าสนามบินนะเริ่มมีการประดับประดาทุงซาดทุงทิวทุงผักนะ อีกบอเท่าไหร่มือกาสิหฮอดวันซาดอลไนพี่น้องเนอ,อ่วันปดปล่อยซาลาวันซาโค้บรอบ50ปิปีเป็นไหมหนึ 1, 9, 7, 5, 5, 2, 000, 6, 5, ่งเก้าเจ็ดห้าสองพันสอ้านะโอ้บ้านหลักใหญ่คาร์ลหฮาดประเทศเรา ไงขักนะพี่น้องออกเดินบินมาละเห็นแล้วเนาะเอะองแฮมกับฮองแฮมไงครบอ่าทางเข้าสนามบินนะในปัจจุบันเนี่ย เที่ยวประเทศจีนพบกับความงดงามโอ้มีป้ายโฆษณาประเทศจีนพร้อมะนะโฆษณามีแพนด้าอยู่ทางข้อสนามบินยนต์กระบินลาะอยู่เนาะลาสกายเวย์บินไปเซบู์แต่เซา้าเนี่ยมีการเซาท์หมอลำเลยพี่น้องเด้อเนาะอยากเซาไป พงศลีหัวพันเนี่ยต่างๆนะเพลายเป็นเหมาลำเขี่ยวหนึ่งจากพันดอลลาร์กูเลยนะจากล้านบูแหละป่ะคำกระโูงเห็นคนเศร้าหลายอยู่ไดยอา่าเหครับคนเจ็บเนาะพยายามพี่น้องสินะทางบริอะก็ขี่ยนไปเนาะไปไว้กับไว้ไปเศร้าไปเศร้ากับสวยก็ได้นะไ่ะต้องกับแรงเพราะมันยนติดมืเดียวหอดเลยผูเลย ผู้ใดขี่กับส่วนเบาะคำได้เนาะ FC พดูดเรื่องสิบยาพี่น้องอยู่ต่างแขกต่างเมืองเนะี่ยเได้เซ่อมยนต์ขี่เานาะเบาะคำกับบุกเคยบุกเ,เคยขี่ยักเดือยพี่น้องอขี่ยนต์อันนี้นะเขาจะข้องว่าบิลยนต์เฮลิคอปเตอร์ภาษาลาวอาจจะข้องว่าเฮลิคอปเตอร์นะประมาณนี้ภาษาจีนอาจจะข้องว่าเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเบิลยนต์จ้างให้เ,เหลย เอ็ดสี่ใครมาลอยเทือถ่ายลอยเทือยคือเก้าพี่น้องบอกคำนะขอให้บอกเนาะเรื่องถ่ายเนี่ยปุยดีกับปุได้มานะพี่น้องอันนี้มาตอนหนังสือรถให้อ่านแล้วเช่นนี้นะประกอนหนังสือรถให้พี่น้องหนังสือกันเลยเกี่ยวกับ่ายคลิปมาเลยนะให้ได้เห็นนํากัน รถนี่นะคันบมมีรถจอดแกนทางนี่มันรถรถกับซิบรติดหลายนะพี่น้องบ่จอดแกนทางอย่งเช่คันจอดแล้วก็เหลือแต่สองเลนใี่นนะประมาณนี้แล้วก็ค้ากันอยู่นี่แล้ว เลี้ยวซ้ายไปเก้าเลี้ยวนะพี่น้องเลี้ยวขวาไปาท่โป่งไปสีเกิดเดี๋ยวซ้ายไปทางบ้านไอ้ถาวรเนาะเพิ่งซื้อเสื้อมาตอนบานนี้เพป,นเปนน็นเป็นกับนุ้ยติ้นเอาเพิ่งมามาเราคลิปสองคลิปกับกลับเนาะไอ้ถาวรขอบใจไอ้เป็นอีดเด่งเสื้องามๆกงในบ้านสีใ่ใครโอรร้ยอันไหนรุนรู p เช่พอสหลายยี่ห้อนะตลาดสีไครในปัจจุบันกำขวาเหมือนใส่ทานโมงทานลิมูนรถทุกชนิดวาซาทางดีเลยพี่น้องสีไครปัจจุบันในนั้นเนาะ ทางดีแต่การถติดขึ้นกนาอยู่เขียนหน้าตลาดเนี่ยเพราะว่าเพิ่นจอดรถคนสินค้าขึ้นลงยั่นี่เนาะเนี่ยอันนี้กินไปสองเลนแล้วคันเดียวเนี่ยกบับ้านโพสีนี่แมนบาร์นะพี่น้อง F1 ครับเป็นภาพเป็นบาร์ อยู่ตั้งอยู่ข้างวัดแก้วปลายนอนาตลาดสีไขรนะ่รนั่นเก็บฟันเส้นทางสีไขรสีเกิดเนาะระยะ6,316มัเมตรโครงการ10ล้านดอลลาร์ผมเห็นน้องนะประมาณท่านเนาะเห็นกระเทียโครงการใส่10ล้านดอลลาร์ ถ่ายเป็นสิปไานาทียังฮอโยธาเหมือนเนี้ยะต <c oughs> อนโยธาก็ทถ่ายยังางบ่ได้พี่น้องเป็นสถานที่ราชการแล้วก็เกลยถ่ายปูทางให้ได้เห็นบรรยากาศพื้นฐานนี่ก็เราจึงไปโยธาเวล่อถ่ายเลยชิ้นเราสูฟังกันนะเนาะเข้าไปในกระกสีบ่ได้ถไทยกระสีเราสูฟังว่าออต้องมีอันนี้คานั้นคานี้เท่าไหร่สิสรุปให้ฟัง สูตรโตโยต้าสีไข่เกลโก้ส่วนนี้สีไข่ เองจะเลยมาเปิดทางหน้าเลยเนาะโอดโซดมาดันกับสุวรรณีที่ทางหน้านี่หรือว่าสาขาเดียวกันบรจักเนะาะหาขายลถไฟาฟ้าก็มีเยอะเ่ย เดี๋ยวก็ห่อนทางเวททวงพวงแล้วไปนั่งกอสี่หอดละเป็นห้องวายโยธาทวงพวงสูสารปลาสัตว์ชิดกลืกอทิกลทางด้านใน อันนี้เป็นซูสานทหารฝรั่งตั้งอยู่ใกล้กักนบ้านทงงนนุ่งป่งถนายเอกควรจะมาบ้านทุ่งป่งเลยนะไอ่รน้นะ <laughs> รถเต้นพี่น้องเลยสีพ่พร์มอเตอร์มอตา้าไม่ใช่หรอนี่ก็ห้องหมอปัวตาเนอะตอนนี้เรือไซไปทงปง่งทงปง่งพ้นสมบูรณ์นะพี่น้องเรือไซเนีนะ ดีโคดัยก,กว้างเลยนะยืนนี่กิดเป้าบางพี่น้องเอ๊ะรถหลายคันกลับมาใส่ป้ายไหมนะรถสไลด์รถอ,อย่างต่างต่างสหลายก็เป็นอ่า คนที่มาเวียกทุงปงมาเวียกมาเวียกโยธาเลยพี่น้องเจ้เข้ามาให้นีเนาะปาต่อทะเบียนรถมาแลนหนังสือรถมาเสี่ยงไับขี่ใินะเพราะว่าจุดลักๆักกันเป็นจุดเดียวนี่เนาะที่คนมันพากันมาเวียกมางานอย่ทธงปงปาต่อทะเบียนมาพิยวกับเรื่องของโยธาธิกาาเนี่ตลาดทุงปง Nhanh thùng cùng Giờ có hot nhu than nữa đó เพือเสียงล้มสีแห้งจังน้อยนึงจะพี่น้องเดิอนอ่ะเดี๋ยวว่าค่ะไปเปิดฟังเคอนก่นอนพราขี่รถประมาณ30กิโลเมตรต่อชัเดาห์จะให้รถสิบล้อพันกายก่อนมาแห้งแ่ละสิบล้อเนี่ยยาน,น สองสองล้อวันนี้มาชิมลอ้โอโห้เป็นรถแม่ลูกนะครับอ,องรถแจพว่วง การเข้าขาหมออูขายเสื้อผ้าครบป็นปน,น้ำมันเราไปเสิรเราไปเสิรกินน้ำมันเสื้อไฟเราะปัจจุบันก็ว่าเพิ่นห้วมหุ้นกับผู้ใดไรพูด,พดละสิเปลี่ยนซื้อใหม่บอกเลยว่าจังไดติดตามไม่น้ำกันพี่น้องทำเราไปเสิรกินเสื้อไฟเรา มันเมื่อนี้เนาะสิบเก้ปร้อยเจิบกีบกับส่วนแอดสรั่งแมนสันเจ็ดร้อกิบกีบสรั่งพิเศษสอกแปดพันแปดร้อปีบเมื่อวันที่สิบเก้าบอกนะพี่นะนะ 19, 12, ้องเก้าเดือนสิบเงราคาน้ำมันในปัจจุบัน ฝนว่าได้หรอเอื่องอะไก่องคุ้มครองภาหนะรละการครับคีอยู่ทาธ่การละขนส่งละเดี๋ยวขวบมือไปเข้าไปสีฮอและวเบามาจับคอแห้งแล้วสิีฮอดเนี่ยบ้านฝนสวสดิ์เลย จริงหน่าจะห้องว่าโยธาคุณสะบาทเนาะเออบวกควรจะห้องว่าโยธาทงปงเพราะมันมันเป็นบ้านทองป่งมาสันเนาะ <c oughs> นี่บอลรถก็กรเนาะบอลเฮียนรถบอลประกอบรถจีบ้านนีนน้นนนของโคลาว กีสวนอาหารเวียงจันท์เอ้อเดี๋ยวบอกคำเข้าไปต่อยเอกสารอะไรพี่น้องเดี๋ยเข้าไปทางนี้แหละเนาะอาจจะนั่นบ่ได้ไทยโบได้เดี๋ยวเข้าไปต่อยเอกสารเลยใช่ไามเราสื้ฟังพี่นอนะ้องเบิร์ดเขาเลยเสียเขาเลยติดตามไปน้ำกัน กอสิมีการคุณในจะเรียกถงใหม่นะพี่น้องเอกาสารจะมีปื้มเหลืองกับปัดแข็งเก่าแล้วก็ใบีทูของเจ้าของรถเนาะวัดยมโตส้สตกัเนะแง้าคาจบถ้าเพิ่มคูณหรจะไปทางนักเก็เกียรไปเสียค่ารทำเนียมเนาะกระสีเข้าไปเบอร์ 14, 15, 1 1อย่างนะพี่น้องไปตามลำดับ่นแหละ่าก็ขึ้นไปชั้นสองเนาะ ปองที่เป็นเสียเงิน3 5มสิบห้าพันกะีบเนาะปองที่2เสียเงิน1 0บพันกีบปองเบอร์สิบเอสห่าเสียเงิน2องแสนเจ็ดพันกีบประมาณนั้นรถจักรได้ระเบียบลอยพยี่น้องรถอื่นก็นสิแตกต่างกันเนาะเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2องแยงกเอกสารรอท่าเพื่อนอ่านซื้อเอาใบานัดมาเอาป้ายใหม่เนาะประมาณนี้แหละค่าใชจจ้ายกันเลยโทาธง,งป่งในปัจจุบัน ทายมาให้เบิ้งให้สมน้ำกันเนาอไปเราขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่แหละสาดนาะเอหนึ่งเอสองเอสามเห็นวิวยูทาแล้วทางเทิงนี่ กระสารแลวก็ไปเสียต่อที่ตาน้ำกันเข้ามาก็ใช้เวลาดุนเติมให้พี่น้องเนื่องจากวันมีหลายคนอยู่ในกระสารด้วเนาะต้องเพ่อเวลาเนี่ยประมาณสั่งโมงสองสอง่สงโมงผ้าต่อไปเดี๋ยวกลับไปเอาไปเนาะให้ทะเบียนใหม่แล้วละพี่น้อง ประมาณสักโมงหนึ่งประมาณสักโมงหนึ่งแล้วก็ไปปองเบอร์แปดถ้าเอาป้ายเนาะบริษัเสียเงินพี่น้องตัวนี้เขาเทคนิคแล้วก็ขาทางใจครบหมดแล้วเนาะไปไปเอาป้ายน้ำกันประมาณพี่น้องในเอกสารแล้วก็ลงมาปองเบอร์แปดนะเพื่อจะออกอ่านใบยั่งยืนการขอเปลี่ยนป้ายเนาะแล้วก็มาเสียค่าธรรมเนียมเบจัก75จ็ดพันแล้วก็ถ้าเอาป้ายเนาะอีก2ออาทิตย์ ประมาณฮั่นนี่เป็นขั้นตอนอการเฮทปต่อทะเบียนนะพี่น้องเปลี่ยนป้ายใหม่เป็นป้ายนครหลวงจันทน์เนหรองจากการที้เป็นป้ายกับแพลงนครเปลี่ยนซื้อใหม่ประมาณฮั่นตามระเบียบยการแล้วในจากทะเบียนเบ็ดอันโยนนะพี่น้องประมาณนี้ก็เป็นประมาณนี้ยนะพี่น้องเนะเาะพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะวิธีการเอาป้ายอยู่ตรงโปงเนาะเกี่ยวกับการเปลี่ยนทะเบียน ในการโอนซื้อเนี่ยโอ้ต้องมีใบ,บซื้อขายไปรับประกันใบสมโนโครัวต่างๆของผู้ซื้อผู้ขายเนาะจึงสิสามารถโอนซื้อโอนไปได้อันนั้นเป็นง่ายพี่น้องเบิดหลายสมควรได้เนาะคันว่าเสียภาษีหรือว่าจ่ายค่าทางอย่างครบถ้วนแล้วก็แล้วไปก็สิเสียบ่หลายแต่คันผู้ขายบ่จ่ายค่าทางมาก่อนหรือว่าโบประกันติงเนี้ยมาก,ก่อนเนี่ยโอ้ลายคืนหลังเบิดเบิดเบิดหลายนี่แม่น บรรยากาศที่โยธาทุกคมในปัจจุบันจะมีน้องเด้อนเนาะยมา,าให้พี่น้องได้บึกได้สมน้ำกันเนาะสะรุปนี่รถจักรรถเรียบร้อยนี่เนาะถ่ายเอกาสารครบทุกอย่างเสียภาษียังครบสุดเบิดอยูปป 3, ปยอ่ประมาณ3ามแสนบาทเลยพี่น้องประมาณ3ามแสนบาทประมาณ10บาทดอลลาร์เนาะก็จะได้ทะเบียนใหม่ประมาณนี้อ่าใช้เวลารอถ่ายประมาณ สองอาทิตย์เนาะรอถ่ายไปประมาณท่านหรือว่าผู้ใดสะดวกกับจ้างชิปปิงนะ้งหรือว่าผู้ใดมีเวลาหลายกะมาเล่นเองในพี่น้องก็ใช้เวลาบูโดดเปลี่ยนไฟล์โดยเสร็จพามาเบิงมาส่งน้ำกันนะคขอบใจที่เข้ามาที่ต่งความสุขพี่น้องนละมีอย่างกับคอมเมนต์ลงกล้องวิดีโอเลยนะความอาจจะตอบคอมเมนต์ถึกคอมเมนต์เในพี่น้องเด้วยนะขอบใจที่ที่ต่งความสุขพี่น้อง ส่งดีนะ๊ายบายมับไม่พอขอบใจก่อนกลับกับมาแวซื้อ,อปีงไกนอนขี้เล็กนะพี่น้องปีงไกกับักบมีแบกมีปีงหนึ่งชิ้นห้าพันเนาะถือว่าราคาพวสูงพี่น้องพอประมาณหนึ่งปีงไกกับตัวละแสนเกียบมกหกสิบพัน ใา่เสียงสิมเปิลประกอบข้อให้ได้เห็นนกันนะระมาณนี้นะพี่น้องก็ได้ป้ายนะนะพี่น้องเอาเอกสารมาเงินเอาย่ห้องเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะแล้วก็ถ่ายไปใส่ป้ายถือประจบพิธี ี่มันราคาไปนะพี่น้องจัก75ดรถ3ล้อแสนรถสีล้อ1คู่คนะูแสนแปดสิาะ6ล้อ1คูสองแสนสองห้าเนี่ยกลับมาเปลี่ยนปายเดี๋ยวก,ก็ยิงปายแล้วเนะไ้เก่ากับแพงนาครป้าายใหม่แล้วเขาเลดนมกจัน ห่าใส่ป้ายให้เพิ่นแล้วก็เมืนะ่อพีรนจแล้วจบพิธี ไปนะพี่น้องเรียบร้อยนะพี่น้องได้ไป้ายใหมล่ละอเมืเอเ่อบัดนี้เรอ จได้เป็นไงเนาะต้องได้ถ่านั้นถ่านี้กันตามกำหนดเวลาเพกันเนาะโอ้ไก่กี่ลายได้ไหมอ๋อเป็นตะปิงกันนะไปครับเนาะ